Please analyze activity node graph to find สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม สามจุดสี่ สามจุดห้า ก็คือสิ่งที่จะต้องหาก็คือห้าอย่าง โดยใช้รูปนี้ โชว์ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดห้า in one picture ก็คือแบบทำตามที่ผมสอนนะก็คือในรูปเดียวเลย หนึ่ง หา event node diagram สอง หา อี ซี อี ซี จะเขียนไว้ข้างบน node สาม หา แอล ซี แอล ซี จะเขียนไว้ข้างล่าง node แล้วก็ สี่ หา slack time slack time คือ slack ตัวที่สาม แล้วก็ ห้า หา critical path ก็คือเส้นทางที่มีค่า slack time เป็นศูนย์อ่ะให้เวลาทำอ่ะนี่คือ activity node graph เราจะต้องแปลง activity node graph ตัวนี้ไปเป็น event node graph โหนดเริ่มต้น ลำดับที่หนึ่งต่อไป A A มีลูกศรชี้เข้าหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีดัมมี่ก็จะเป็นลำดับที่สอง A ทับห้าต่อไป B B มีลูกศรชี้เข้าหนึ่งก็ไม่ต้องสร้างดัมมี่ก็เป็นลำดับที่สามก็จะเป็น B ทับสองต่อไป C C มีลูกศรชี้เข้ามากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องมีดัมมี่โนดก็จะเป็นลำดับที่สี่แดชกับ สี่ ก็จะเป็น C ทับสองใครชี้เข้าบ้าง A ชี้เข้าศูนย์ Start ชี้เข้าศูนย์ B ชี้เข้าศูนย์ต่อไป D ต่อไป D ลูกศรชี้เข้าหนึ่งก็จะเป็นลำดับที่ห้า D ทับสามต่อไป E ลูกศรชี้เข้าหนึ่งก็จะเป็นลำดับที่หกก็จะเป็น E ทับหนึ่ง A B C D E F ต่อไป F F มีลูกศรชี้เข้าสามเพราะฉะนั้นจะต้องมีดัมมี่ก็เป็นลำดับที่เจ็ดและกับเจ็ดก็จะเป็น F ทับสี่ใครชี้มาหามันบ้างมี D มี C มี E D อยู่นี่ศูนย์ C อยู่นี่ศูนย์ E อยู่นี่ศูนย์ F ต่อไป G G ก็ต้องมี dummy node เพราะมีลูกศรชี้เข้ามากกว่าหนึ่ง G ก็ให้เป็นลำดับที่แปด dash แล้วก็แปด G ทับสองใครชี้เข้า D ชี้เข้า D อยู่นี่ศูนย์ D กับ F ศูนย์ต่อไป H H มีชี้เข้า มากกว่าหนึ่งก็ให้เป็นลำดับที่เก้า dash G ก็จะเป็น H ทับสามใครชี้เข้าหา H บ้างมี F ศูนย์แล้วก็ E ศูนย์ต่อไป I ต่อไป I ก็ให้เป็นลำดับที่สิบ แดดกับสิบเพราะว่า I มีลูกศรชี้เข้ามากกว่าหนึ่งก็จะเป็น I ทับหนึ่ง I ชี้มาหามันบ้างมี F ศูนย์ G ศูนย์ H ศูนย์อ่ะนี่คือ Event Node Event Node Graph หลังจากนั้นหา อี ซี อี ซี จะเขียนไปข้างนอกข้างบน node แล้วเวลาทำจะทำจากซ้ายไปขวา อี ซี จะเขียนไปข้างบน node ทำจากซ้ายไปขวา มีหลายทางเลือกเลือกตัวที่มากกว่า เดี๋ยวผมจะใช้เป็นสีเขียว เริ่มต้นก็ศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็เป็น ห้า ห้าบวกสามก็เป็นแปด node B ศูนย์บวกสองก็เป็นสอง ส่วน node C dash มีสามทางเลือกคือ ทางนี้ห้าทางนี้ศูนย์ทางนี้สองเลือกมากก็คือห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ส่วน node E สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม ต่อไป node เจ็ด dash มีสามทางเลือกทางนี้แปดทางนี้เจ็ดทางนี้สาม ก็เลือกแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง ต่อไป node แปด dash ถ้ามาทางนี้แปดทางนี้สิบสองเลือกมากคือสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ ต่อไป node เก้า dash ถ้ามาทางนี้สิบสองถ้ามาทางนี้สามเลือกมากคือ สิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า ต่อไป node สิบ dash ถ้ามาทางนี้สิบสี่ถ้ามาทางนี้สิบสองถ้ามาทางนี้สิบห้าเลือกมากคือ สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก อ่าเสร็จแล้ว อี ซี ต่อไป ต่อไป แอล ซี เขียนไว้ข้างล่างของ node แอล ซี จะเขียนไว้ข้างล่างของ node เวลาทำจะทำย้อนกลับจากขวามาซ้ายมีหลายทางเลือกเลือกตัวที่น้อยกว่า ใช้สีฟ้านะครับ อ่ะเริ่มต้นสิบหก สิบหกลบหนึ่งเป็นสิบห้า ตรงนี้สิบห้า สิบห้า สิบห้าลบ สิบห้าลบสอง เป็นสิบสาม สิบห้าลบสามเป็นสิบสอง อ่า node เอาอันนี้มันเป็นเจ็ดเฉยๆไม่ใช่เจ็ด ต่อไป node เจ็ด node เจ็ด ถ้ามาทางนี้สิบสามมาทางนี้สิบห้ามาทางนี้สิบสองเลือก น้อยกว่าก็คือสิบสอง สิบสองลบสี่เป็นแปด ต่อไป node ห้า node ห้า นี้ ถ้ามาทางนี้สิบสามถ้ามาทางนี้ แปด สิบสามกับแปดเลือกตัวน้อยก็คือแปด ต่อไป node สี่ node สี่ แปดลบศูนย์กับแปด ต่อไป node หก มาทางนี้แปดทางนี้สิบสองเลือกน้อยคือแปด แปดลบหนึ่ง ยังไม่ได้ แปดลบสองเหลือหก โนดลำดับที่สอง ถ้ามาทางนี้เอาแปดลบสามเหลือห้าถ้าเส้นนี้ห้า ถ้าเส้นนี้หกเลือกน้อยก็คือห้า ต่อไปโนดสามถ้ามาทางนี้คือหกถ้ามาทางนี้คือแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดก็ต้องเลือกน้อย หกกับเจ็ดก็คือเลือกหก ต่อไป โนดลำดับที่หนึ่งถ้ามาทางนี้ห้าลบห้าเหลือศูนย์ถ้ามาทางนี้หกลบศูนย์เหลือหก ถ้ามาทางนี้หกลบสองเหลือสี่ ระหว่างศูนย์ หก สี่เลือกน้อยก็คือศูนย์ ต่อไปหา slack time ใช้สีแดง ถ้าเป็น A เก้าห้าลบห้า เหลือศูนย์ เป็น B เอาหก ลบสองเหลือสี่ C แปดตั้งลบเจ็ดก็จะเหลือหนึ่ง เป็น D แปดตั้งลบแปดเหลือศูนย์ เป็น E แปดตั้งลบสามเหลือห้า F สิบสองตั้งลบสิบสองเหลือศูนย์ G สิบห้าตั้งลบ สิบสี่เหลือหนึ่ง H สิบห้าตั้งลบสิบห้าเหลือศูนย์ I สิบหกตั้งลบสิบหกเหลือศูนย์ ต่อไปดู critical path อันไหนที่แบบ slack time เป็นศูนย์ไฮไลท์ เสร็จแล้วเชื่อมโยงเส้น เพราะฉะนั้น เขียนต่อ critical path คือเส้นทางวิกฤต คือ A ไป D ไป F ไป H ไป I ก็คือเส้นทางวิกฤต ห้าม ล่าช้า A บอกห้าวันก็ห้าวัน D บอกห้าวันก็เอ้ยสามวันก็สามวัน F บอกสี่วันก็สี่วัน H บอกสามวันก็สามวัน I บอกหนึ่งวันก็หนึ่งวัน เพราะฉะนั้น เส้นทางสีเหลืองก็คือเส้นทางวิกฤตห้ามล่าช้าเลยกำหนดเท่าไหร่ต้องตามนั้น อ่ะเดี๋ยวให้เวลา capture แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาต่อเนี่ยฮะ